พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตหัตถกรรมจักสาน ตลาดนัดโคกระบืองาม นามลำปางหลวงลือไกล เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนลำปางหลวง ชุมชนลำปางหลวง เป็นชุมชนโบราณที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 1,000 ปี ปรากฏหลักฐานจากตำนานพระเจ้าเลียบโลก ที่พระพุทธเจ้าเคยเสด็จมายังสถานที่แห่งนี้ มีตำนานบ่อน้ำเลี้ยงพระนางจามเทวี บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดลำปาง และชุมชนยังเป็นแหล่งประวัติศาสตร์การกอบกู้นครลำปางจากพม่า ของพระยาสุรวะลือชัยสงคราม หรือหนานทิพย์ช้าง เจ้าผู้ครองนครลำปาง ซึ่งยังปรากฏรอยกระสุนปืนจากการสู้รบอยู่บนรั้วของพระธาตุ อัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชุมชนคือ วัดพระธาตุลำปางหลวง ศิลปกรรมเพชรน้ำเอกของล้านนา เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดลำปาง ซึ่งรวมผลงานศิลปกรรมชั้นเยี่ยม เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตดอนเต้า พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองลำปาง ต้นขจาว ต้นไม้ประจำจังหวัดลำปาง และหนึ่งในรุกขมรดกของแผ่นดิน ที่สำคัญยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีฉลู ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แวะเวียนมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากในทุกวัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน และของจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้ วัดพระธาตุลำปางหลวง จึงเป็นทุนทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ชาวลำปางให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงเกิดประเพณีสำคัญ คือประเพณีไหว้สาพระธาตุเจ้าลำปางหลวง ที่มีขบวนแห่ครัวตานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปี และงานสืบสานตำนานเจ้าพ่อทิพย์ช้าง วีรบุรุษแห่งเขลางนคร และมีเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ คือเพลงลำปางหลวง มีการฟ้อนประกอบเพลงเพื่อบูชาพระธาตุอีกด้วย ชุมชนลำปางหลวงประกอบด้วย 5 หมู่บ้าน เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ที่ขับเคลื่อนชุมชนด้วยพลังบวร โดยมีวัดเป็นศูนย์กลาง ทั้งยังมีผู้นำที่เข้มแข็ง มีการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชน จึงได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ ในการอำนวยความสะดวกและการดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว และเกิดการจัดตั้งกลุ่มต่างๆ เพื่อบริการนักท่องเที่ยว มาช็อป ชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อ คือเซรามิก ในชุมชนและพื้นที่โดยรอบ มีแหล่งผลิตเซรามิกมากกว่า 100 แห่ง ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเลือกซื้อและเข้ามาเยี่ยมชมได้ มีกลุ่มหัตถกรรมจักสานเก้าอี้จากพลาสติก ผลิตภัณฑ์ผ้าวง ปลาไม้ดิ้นได้ ไม้กวาดทางมะพร้าว กระติบข้าวจักสาน และมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมกว่า 10 รายการ อาทิ คุกกี้ลายอัตลักษณ์ลำปางหลวง ขนมละกอนเสน่หา และถ้วยเซรามิกลายอัตลักษณ์ลำปางหลวงเป็นต้น มาชม ชุมชนห่างจากตัวเมืองลำปางเพียง 18 กิโลเมตร มีบริการรถโดยสารรับส่ง มีรถม้าจำนวนมาก ให้บริการพาชมถนนศิลปะ หรือสตรีทอาร์ต ยลวิถีชุมชนและเที่ยวเส้นทางสักการะพระบรมธาตุนครลำปาง พระธาตุเก่าแก่กว่า 1,300 ปี จำนวน 9 แห่ง โดยมีจุดสำคัญคือ วัดพระธาตุลำปางหลวง มาชิม ชุมชนมีร้านอาหาร มีร้านกาแฟให้บริการนักท่องเที่ยวมากมาย มีบริการอาหารสำหรับชุมชน ประกอบด้วย ยำสนัดหรือยำใหญ่ ห่อนึ่งหลวงไก่บ้าน และอาหารพื้นเมืองเหนืออีกหลายรายการ ที่อร่อยหรือว่าลำขนาดอย่าบอกใครเลยแหละครับ มานอน หากมาเที่ยวชุมชนลำปางหลวงแล้ว คุณจะได้พักโฮมสเตย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์และได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ บรรยากาศชุมชนที่สวยงาม นอกจากจะได้มาสักการะวัดพระธาตุลำปางหลวง นั่งรถม้ายลวิถีชุมชน และเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้เซรามิกในชุมชนแล้ว ชุมชนยังมีแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะอีกหนึ่งแห่งที่คุณจะพลาดไม่ได้ คือหอศิลป์เสรี สถานที่เยี่ยมชมผลงานศิลปะ เป็นแหล่งรวมของจิตรกรรมภาพวาด หัตถกรรมเซรามิก และยังมีกิจกรรมเพ้นท์เซรามิก มีศิลปินคอยให้ความรู้ และยังมีบริการอบความร้อน พร้อมจัดส่งถึงบ้านคุณ ชุมชนลำปางหลวง แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมล้านนาที่ทรงคุณค่า เป็นหนึ่งหมุดหมายที่คุณต้องได้มายลวิถีชุมชนสักครั้งเมื่อมาลำปาง แล้วคุณจะหลงมนต์เสน่ห์ของชุมชนลำปางหลวงอย่างแน่นอนครับ